สิบสี่ Pro บอแอบเหมือนเด้ ไม่จอไม่จี้นะคะ ทำแล้ว ไม่ขยับเลย ฉันต้องเอาเครื่องไป turn ที่ศูนย์หรือเปล่าเนี่ย shutdown ปิดเครื่องมันเลย เนี่ย มันเปื้อนเร็วนะ ใน iPhone สิบห้า มันยังไม่เป็น iOS สิบเจ็ด เป็นสิ่งที่น่าเสียดายมากเลยใช่ไหมคะคุณอู
ก็เซ็นเซอร์ทั้งแผงอะ เหมือนระบบจะค้างด้วยตอนแรก เรียบร้อยค่ะ ขอบคุณค่ะ iPhone สิบห้า Pro White Titanium สองร้อยห้าสิบหกกิก
สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับกลับสู่ช่อง YouTube nameframe กันนะคะ และแล้ววันนี้ก็กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะคะทุกคนกับคลิป Unbox iPhone สิบห้า Pro ค่ะ แต่จะบอกว่าครั้งที่แล้วเนี่ยที่เฟรม unbox ไปก็คือ iPhone สิบสี่ Pro ของเฟรมใช่ไหมแต่ว่าครั้งนี้เนี่ย iPhone สิบห้า Pro อ่ะไม่ใช่ของเฟรมนะคะทุกคน iPhone สิบห้า Pro เนี่ยจะเป็นของพี่สาวเฟรมก็คือคุณพี่ฟิล์มนะคะ คือของเฟรมเพิ่งเปลี่ยนมาเฟรมเป็นคนที่แบบว่าไม่ได้เปลี่ยนโทรศัพท์บ่อยอย่างที่บอกไปนะคะทุกคนแต่คุณพี่ฟิล์มเนี่ยเหมาะสมกับการเปลี่ยนมาก เพราะว่า iPhone ที่เขาใช้ล่าสุดอยู่ณตอนนี้เนี่ยคือ iPhone เอ็กซ์ เอส Max สีทอง หกสิบสี่ กิก ก็เป็น feel ว่าเฮ้ยมันไม่ไหวแล้วจริงๆ เพราะว่าตอนไปเที่ยวกันเนี่ยโอ้ยงุมงำกันมากเลยอีเมมก็จะเต็มโทรศัพท์มันค้าง ถ่ายรูปไปต้องลบแอปไป ถ่ายรูปนี้ลบวิดีโอนั้น ถ่ายรูปนั้นลบวิดีโอนี้นะคะ เป็น feel แบบนี้ นางก็คือทนไม่ไหวแล้วนะคะ วันนี้ก็คือถึงเวลาแล้วละที่จะได้ใช้ iPhone เครื่องใหม่ ก็คือเราได้ทำการจองตั้งแต่วันที่ สิบห้า กันยายนนะคะ ที่เว็บของ Apple เลยตอนเวลาหนึ่งทุ่มที่เขาบอกอะค่ะทุกคนคือเฟรมอะไม่ได้จองผ่านแบบพวกเครือข่ายค่าย Banana หรือทาง Shopee แต่คือเราอะจองผ่านเว็บของ Apple เลย ก็คือได้รับเครื่องวันที่ ยี่สิบสอง กันยายนนะคะรอหนึ่งอาทิตย์นั่นเอง และตอนนี้นะคะ iPhone สิบห้า Pro ก็คือมาอยู่ในมือเราแล้วว้ายังไงล่ะ อย่างที่บอกนะคะว่าคลิปของช่องนี้เนี่ยไม่เน้นความรู้แล้วก็ไม่มินิมอลด้วยคือ feel อยู่กลางๆ <laughs> เราไม่แบบมินิมอลอ่ะเออ get ปะ
แล้วสรุปคนดูจะได้อะไร
คนดูจะได้ความบันเทิงหรือเปล่า ดูความเพลิดเพลินไปแล้วกัน เอาไป feel แบบแกะๆ iPhone ตัวนี้นะคะ คือ iPhone สิบห้า Pro สี White Titanium ความจุ สอง ร้อยห้าสิบหกกิกค่ะ คือถามว่าทำไมถึงไม่เอา ห้าร้อยสิบสอง พี่ฟิล์มบอกว่าเอ้ยราคามันก็คือโอ้โหมันมันก็ขึ้นไปอีกนะคะทุกคนอย่างที่รู้กันแต่อันนี้เนี่ยก็คือราคา สี่หมื่นห้าพันเก้าร้อย บาทนะคะทุกคนที่เราเลือกสี White Titanium เนี่ยก็เพราะว่าคือสีมันเป็นสีที่ดูผู้หญิงที่สุด เวลาใส่เคสอะไรอย่างเงี้ยคือสีขาวอะมันเข้ากับทุกเคสเลยจริงๆ อย่างสีที่ฮิตของรุ่นนี้เนาะ Natural Titanium แต่ว่าเฟรมก็รู้สึกว่าสี Natural Titanium เนี่ยมันออกแนวยังไงมันเทาอะมันธรรมชาติของไทเทเนียมแต่มันก็คือเทาเธอ get มาเราก็แบบไม่เอา แต่ก็คือแล้วแต่ความชอบของแต่ละคนนะคะ แต่ว่าพี่ฟิล์มเขาก็เลือกสี White Titanium ค่ะ โอเค เดี๋ยวเราจะมีกล้องมุมบนเลยยังไง <laughs> กล้องมุมบนนะคะในการโชว์ unboxing ให้ดูกันเลยนะคะทุกคนว่ามันจะยังไงเริ่มเลย กล่องนะคะก็จะเป็นแบบนี้เลยก็คือเหมือนตอน สิบสี่ Pro เป๊ะๆมองด้านหน้าก็คือถ้าตรงนี้ไม่เป็นรูปอย่างนี้ก็คือมองยังไง iPhone สิบสี่ Pro หรือเปล่าคะเนี่ยมันเหมือนมากเลยอะค่ะ แล้วก็กล่องนะคะนี่นะคะเขียนว่า iPhone จะไม่มีพลาสติกห่อหุ้มนะคะด้านหลังแบบนี้กึบซึบซึบนี่รอบข้าง สัญลักษณ์ตา Apple นะคะ มาแกะกันเลยค่ะวายยังไงดีฉันต้องมีสติขนาดไหน อุ้ย สวยมาก คือแบบมันเป็น feel ว่าตอนนี้คือมองเผินๆยังไงคะทุกคนเหมือนยังไง สิบสี่ Pro บอแอบเหมือนเด้เหมือนเด้แต่ว่าเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวจะลองเทียบให้ดูแล้วกันว่าเฮ้ยระหว่างสีสองสีเนี่ยสี White Titanium กับสีอะไรของเรา Silver เอ้ยมันเหมือนกันนะ มันออกแนวว่าสับสนนิดนึงนะคะทุกคนที่ตื่นเต้นครั้งนี้คืออะไรคะสายถักแบบ ยู เอส บี ซี นะคะซึ่งก็คือว่าเป็นสายถักนะคะทุกคนแต่จริงๆอะคือเฟรมอะมีสายถักแบบนี้แล้วด้วยเพราะว่าตอนที่ซื้อคีย์บอร์ดมาของ Apple นะเนาะก็ได้สายแบบนี้มาเลย ซึ่งเขาบอกว่ามันจะทนทานการใช้งานมากกว่าอย่างสายที่เราใช้ก่อนหน้านี้ Lightning ที่เป็นแบบสายยางอะมันจะมีการขาดหัวลุ่งลิ่งอะแต่เนี่ยเขาบอกว่ามันจะทนทานกว่านี่ ยู เอส บี ซี สองข้างอย่างนี้เลย ต่อไปก็คือจะเป็นในส่วนของตาสัญลักษณ์ Apple แล้วก็ที่จิ้มซิมอืมไม่มีอะไรค่ะ ตัวกล่องก็เหมือนเดิมนะคะทุกคนต่างแค่สายชาร์จเท่านั้นมาในส่วนของตัวเครื่องกันเฮ้ยยังไงเบาขึ้นไหมวะ <laughs> iPhone สิบสี่ Pro เดี๋ยวเดี๋ยวมาเทียบกันแป๊บนะ แต่จับอันนี้รู้สึกว่าเออมันเบาอ่ะทุกคน แล้วแล้วแล้วล้อรอยนิ้วมือมาเลย นี่สีก็คือเป็นสีขาวแบบนี้นะคะ สวยนะ ดูแบบผู้ดีมีสกุลลุนชาติมากนะคะทุกคนแล้วข้างๆก็คือไทเทเนียมนะคะ ว้าว ว้าวอะไร มีอะไรให้ว้าววะคำถาม <laughs> นี่นะฮะ อุ๊ย สะท้อนปะเนี่ย เห็นหมด production house รอยนิ้วมืออ่ะ มันเปื้อนเร็วนะ ก็คือจะบอกว่าส่วนตัวเราอะไม่ซีเรียส คือเห็นเขารีวิวกันแล้วก็บอกเออเปื้อนรอยนิ้วมือง่าย แต่เราไงคะ ถามว่าเดือดร้อนไหม <laughs> ตอบเลยว่าไม่ เพราะว่าทางเราอะใส่เคสอยู่แล้ว ดังนั้นรอยนิ้วมืออะไม่มายคือเฉยๆ ที่เขาบอกว่าถ้าเปื้อนรอยนิ้วมือ Apple ขายผ้าเช็ด เจ็ดร้อยเก้าสิบ บาท คือโอ้ยขายราคานี้เลยหรอ มันมีรอยนิ้วมือนิดนึง ปุ่มกดเมื่อกี้ที่จับจับมานะคะ แต่ว่าอันนี้สีอาจจะมองเห็นยากกว่าสีเข้มๆ คือถ้าสีเข้มๆมันจะเห็นชัดมาก เดี๋ยวจะเทียบให้ดูนะคะว่าระหว่าง iPhone สิบสี่ Pro แล้วก็ สิบห้า Pro เนี่ย สีต่างกันยังไง แล้วก็น้ำหนักต่างกันมากไหม เดี๋ยวเราจะมาเวท เฮ้ย แป๊บนะ ไม่จอไม่จี้นะคะ ต่างจริงอะฝั่งนี้คือ iPhone สิบสี่ Pro อันนี้คือ สิบห้า Pro นะทุกคน เออ รู้เลยฝั่งนี้มันแบบมันหนักกว่าอะฝั่งนี้คือเบากว่า จริงๆ จริงๆ อู้ แล้วส่วนสีเหมือนปะเหมือนมากเลยอะฝาแฝดนะกัสลองสองปีบส่วนเรื่องความบางเนี่ยบางลงกว่านะคะทุกคนคือเห็นว่าบางลงกว่านิดนึง มันก็ดูคือๆกันอยู่เด้ของ iPhone สิบห้า มันจะมีความเป็นโค้งหม่นมากกว่านะคะทุกคนจับแล้วมันจะรู้สึกละมุนมือมากขึ้นเหมือน feel ว่าไม่บาดมือ ซึ่งจับแล้วก็จริง ถ้าเป็นของ iPhone สิบสี่ เนี่ย ตรงนี้จะรู้สึกเลยว่ามันคมกว่า และที่แตกต่างกันอย่างเห็นได้ชัดก็คือปุ่ม Action Button นะคะ ต่างเลยเด้ แต่ว่าเหมือนเคสน่าจะต้องใส่ด้วยกันได้เลยอะความรู้สึกอะนะ แต่ก็เห็นปะขอบอันเก่าของเฟรมจะเงา ซึ่งบางคนก็รู้สึกว่าชอบของ iPhone สิบสี่ มากกว่า เนื่องจากว่ามันจะดูเหมือนหรูหรา แต่พอมันเป็นไทเทเนียมอะดูด้านๆภาพลักษณ์มันอาจจะดูแบบไม่ได้หรูหราเท่าของ iPhone สิบสี่ Pro แต่ก็นั่นแหละแลกมาด้วยว่าน้ำหนักอะมันเบากว่า เออ แล้วก็ตรงตูดเป็นไง อุ้ย มองเผินๆไม่รู้หรอกนะ <laughs> ก็คือ Lightning กับ ยู เอส บี ซี นะคะบึ๊บสาย Lightning กับ ยู เอส บี ซี อ่ะ การส่งข้อมูลอ่ะ ความเร็วเท่ากันนะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่น่าเสียดายมากเลยใช่ไหมคะคุณอู <laughs> ก็คือ Apple บอกว่าถ้าต้องการสายชาร์จที่แบบว่าส่งข้อมูลไวมากยิ่งขึ้น fast charge fast แม้วะข้อมูลไม่ค่อยแน่นนะ เหมือนศึกษาแล้วมันออกไปเลย แต่ว่าฟังฟังคร่าวๆประมาณนี้ ก็คือว่าถ้าต้องการสายชาร์จที่แบบว่าส่งข้อมูลไวขึ้นอ่ะ ต้องซื้อสายใหม่ ซึ่งสายใหม่จะเป็นสายสีดำแล้วราคาเท่าไหร่รู้ไหม สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาท น่าจะเท่านี้นะ ถ้าจำราคาไม่ผิด แต่แบบ oh my god ยังไงก็ต้องรอดูนะคะว่าในอนาคตไม่ใช่ว่าสายใหม่อ่ะก็มาอยู่ในเครื่องใหม่ แต่เนี่ยเขามีความกักซิมิดา นิดเล็กน้อยแกก็จะเอาเด้แล้วเมื่อไหร่กูจะเปิดเครื่องเนี่ย อันไหนเครื่องไหนเนี่ย อันนี้สิบห้าถูกแล้ว ถือไปถือมาแยกไม่ออกเหมือนกันจัดนะคะ สู้ชิงเหนื่อยมากตอนนี้สู้ชิงเป็นสู้ชีวิตอยู่ ต่อไปเดี๋ยวจะมาเปิดเครื่อง เอ๊ะ เมื่อกี้เราเรียงขั้นตอนอะไรผิดหรือเปล่าคะเนี่ยคุณอู๋สปินนาย <laughs> ดิฉันมาเทียบเครื่องแล้ว เออ ก็ใช่ก็เทียบไปเลย ก่อนจะเปิดเครื่อง เอ๊ะ ปกติเขาเปิดเครื่องเลยเปล่า <laughs> ยังไงนะ เอ๊ะทำไมเมื่อกี้ฉันเทียบเครื่องเลย ไม่เป็นไรเนาะ ก็ค่อยมาเปิดตอนนี้ดีจะรีบไปไหนอะไม่รีบก็ดูกันไป <laughs> อะไร โอเค เปิดเครื่องค่ะ แล้วจะมีการโอนถ่ายข้อมูลเลยนะคะ ก็คือทุกคนจะบอกว่าถ้าโทรศัพท์เครื่องก่อนอะอัพ iOS สิบเจ็ด แล้ว แล้วจะมาแบบ transfer ข้อมูลมาใน iPhone สิบห้า อย่างเงี้ย ไม่ได้ อันนั้นมันจะเหมือนกับว่า iPhone บล็อกเป็นอิฐอะทุกคน เหมือนกับว่าค้างไปเลยค้างหน้า Apple อย่างนั้น ดังนั้นอะถ้าใครจะย้ายข้อมูลจากโทรศัพท์เครื่องเก่ามา iPhone สิบห้า ก็อย่าเพิ่งอัพ iOS สิบเจ็ด เพราะว่าใน iPhone สิบห้า มันยังไม่เป็น iOS สิบเจ็ด ของพี่ฟิล์มมาโชคดี เพราะว่าอะไรโทรศัพท์อัพไม่ได้ <laughs> นี่ค่ะ swipe ขึ้น Set up with another device may take a few minutes to activate your phone phone you can update later if you รอดูนะคะทุกคนเดี๋ยวเราจะกลับมาตอนที่น้องเขาเสร็จแล้วค่ะ ขออัปเดตตอนนี้คือขั้นตอนเมื่อกี้ที่เราจบกันไปที่แบบว่าเออมันค้างอย่างไรเดี๋ยวรอถ่ายโอนข้อมูลเสร็จเดี๋ยวจะมา เขาบอกเลยนะคะ ผ่านประมาณชั่วโมงครึ่งแล้ว ยังไม่ได้ <laughs> เพราะว่าเหมือนกับไม่รู้อะคือเฟรมอาจจะข้ามอะไรไปบางอย่าง แล้วมันเหมือนกับมันไม่เป็นตาม step ที่เหมือนตอนนั้นเฟรมทำอะทุกคนเข้าใจปะแล้วมันก็เหมือนกลายเป็นว่าพอเราจะกดโอนถ่ายปุ๊บมันค้างสองเครื่องเลยคือหมุนอยู่อย่างนั้นแล้วทำอะไรไม่ได้ผ่านไปชั่วโมงครึ่งแล้วนะคะ ก็เลยเหมือนกับว่าไปเจอเขาพูดกันว่าเราอะอย่าเพิ่งโอนถ่ายข้อมูลอะไรเลย ที่บอกไปนะว่า iPhone สิบห้า มันยังไม่ได้อัปเดตเป็น iOS สิบเจ็ด เขาบอกว่าให้เราอะกดข้ามขั้นตอนทุกอย่างไปเลยนะ ไม่ต้องลง Apple ไอ ดี ไม่ต้องทำอะไรทั้งสิ้นนะคะทุกคนเพื่อเข้าไปถึงหน้าจอโทรศัพท์จริงๆอะเข้าไปในตัวเครื่องเลย แล้วก็ให้ไปอัปเดตซอฟต์แวร์ในนั้น คืออย่าไปอัปเดตตอนขั้นตอนแรกอะที่โทรศัพท์มันมา คือจริงๆขั้นตอนแรกที่แบบว่ากดมาเรื่อยๆแล้วมันจะเขียนว่าให้อัปเดต install ข้อมูลเป็น iOS อันใหม่อะไรอย่างเงี้ยอย่าอัปเดตตอนนั้นเพราะทำแล้ว ไม่ขยับเลยค้างอยู่หน้านั้นนานมากแล้วเราก็แบบทำอะไรไม่ได้เลยจนต้องปิดเครื่องใหม่เธอคิดดูนะ shutdown ปิดเครื่องมันเลย ตอนนี้นะคะ เราได้ลองทำขั้นตอนทุกอย่างแล้ว เราเข้ามาถึงตัวเครื่องแล้วไปที่ setting เพื่ออัปเดต iOS สิบเจ็ด แล้วยังไม่รู้ด้วยนะว่าวิธีนี้จะ work หรือเปล่าขอลองก่อนนะทุกคน นี่คือครั้งแรกที่รู้สึกว่าประสบพบเจอปัญหา oh my god โอเค มันอยู่ในช่วง transfer แล้วว้ายเมื่อกี้มันคือเหมือนผ่านมรสุมฝนก็ตกฟ้าก็ร้อง มีจังหวะไฟดับด้วยตอนที่เราไม่ได้กดอัดคือตอนนั้นกำลังเครียดอยู่กับ iPhone แล้วไฟก็ดับฟ้าก็ผ่ามายังกับแบบว่าเฮ้ยอะไรก่อนโหฟ้าพิโรธเลยอะตอนนี้นะคะก็คือเขียนว่าอีก เก้า นาทีนะคะทุกคนในการ transfer ข้อมูล ถ้าใครเจอปัญหาแบบเฟรมก็ลองทำวิธีนี้ดูนะคะ ก็คือว่าลองปิดเครื่องไปเลยถ้ามันค้างอะปิดเครื่องก็คือกดปุ่มตรงล็อกหน้าจอแล้วก็ปุ่มลดเสียงนะคะ พร้อมกันแล้วมันก็จะมีให้แบบว่าปิดเครื่องพอเปิดใหม่นะคะ เราข้ามขั้นตอนทุกอย่างยังไม่อัปเดตยังไม่ถ่ายโอนข้อมูลคือเข้าเครื่องมาให้ได้ก่อนเข้าใจไหมย้ำว่าอย่าเพิ่งใส่ Apple ไอ ดี หากดอะไรก็ได้ที่คำว่ายังไม่ใส่ Apple ไอ ดี ทุกคนแม้ว่าคุณอาจจะเข้าผิดแล้วมันจะมีคำว่าเออให้ใส่แต่ว่าเฮ้ยออกไปก่อนไปดูใหม่มันมีนะคะคำว่าไม่ให้ใส่ Apple ไอ ดี ตรงนั้นแหละก็คือใช้เครื่องนี้โดยที่ไม่ใช้ Apple ไอ ดี คือเข้ามาปุ๊บก็ไปอัปเดต iOS ให้เรียบร้อยให้เป็น iOS สิบเจ็ด นะคะ ให้ใหม่ล่าสุดอย่างนี้เลย แล้วหลังจากนั้นก็เข้าไปใน setting นะคะทุกคนมันจะมีให้เลือกก่อนตัวเลือกคำว่า shutdown ด้านบนหนึ่งอันนะทุกคน reset phone อะไรสักอย่างพอกดเข้าไปปุ๊บมันจะมีให้ erase all contact and setting แบบนี้เครื่องมันก็จะ reboot เป็นเครื่องใหม่เป็นเวอร์ชัน iOS สิบ เจ็ดนะคะทุกคนแล้วหลังจากนั้นอะเราก็เอาเครื่องเก่าที่เตรียมจะ transfer ข้อมูลอะทุกคนคือมาอยู่ใกล้ๆกันเลยแล้วพอมันขึ้นคำว่าสวัสดีจ้าเราก็ swipe ขึ้นแล้วหลังจากนั้นเครื่องเก่ามันก็จะมีปฏิกิริยาว่าแบบอ่ะอยากจะ transfer ข้อมูลหรือเปล่าแล้วจังหวะนี้แหละค่ะทุกคนแล้วก็ transfer แล้วหลังจากนั้นคือมันก็จะเป็นตามขั้นตอนในเน็ตใน YouTube ที่เราเห็นคน transfer ข้อมูลง่ายๆ เหนื่อยวะที่ผ่านมาเมื่อกี้คือเกิดอะไรขึ้นก็ไม่รู้นะคะทุกคนตอนนี้ก็รอเวลาอีกเจ็ดนาทีนะคะมาดูกันว่าจะเป็นยังไง และแล้วนะคะทุกคนตอนนี้ก็คือมาแล้วแอปต่างๆกำลังทำการดาวน์โหลดอยู่นะคะทุกคนแล้วก็ widget เนี่ยกำลังรอก่อนนะคะทุกคนประมวลนิดนึงเป็น feel ว่ายังใหม่ยังเหมือนเพิ่งเสกร่างเหมือนปูลอกคราบเข้ามาเครื่องใหม่มาจริงเฮ้ยทุกคนต้องเข้าใจ feel นี้ว่าเมื่อกี้หนึ่งชั่วโมงครึ่งกำลังเครียดอยู่เลยว่าแบบฉันต้องเอาเครื่องไป turn ที่ศูนย์หรือเปล่าเนี่ยแต่ตอนนี้คือมันสำเร็จแล้วค่ะ โอเคทุกคนเดี๋ยวต่อไปนะคะเราจะมาติดฟิล์มกันฟิล์มที่เราใช้นะคะทุกคนคือฟิล์มของ Ableman นะคะพี่ฟิล์มเขาซื้อมาราคา หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ มีประกันหนึ่งปีนะคะทุกคนของเฟย์ตอน Panzer Card ประกันสามเดือนเดี๋ยวเรามาติดฟิล์มกันเลย ตอนนี้ก็คือติดฟิล์มเสร็จเรียบร้อยนะคะทุกคนทำไมคลิปที่แบบว่า minimal minimal เขาติดฟิล์มกันแบบว่าเหมือนแบบวางโป๊ะบูซุปไม่มีฟองอากาศไม่มีฝุ่นอะไรเลยคือทางเราเนี่ยพอติดปุ๊บจะต้องเจออุปสรรคกับฟองอากาศเจอฝุ่นแล้วก็โอ้โหหัวแทบจะกินเข้าไปครึ่งเฟรมแล้วติดฟิล์มไม่ได้ติดให้ดูนะตั้งใจติดมากจนหัวในบางหมด พูดถึงปุ่ม Action Button กันนะคะที่เป็นจุดที่จะทำให้คุณรู้ว่านี่คือ iPhone สิบห้า เพราะรุ่นเก่าไม่มีนะคะแล้วเฟรมก็มองว่ามันค่อนข้างที่จะน่ารักเดี๋ยวเราจะมาลองเล่นกันกับปุ่มนี้นะคะปุ่มจะเป็นแบบนี้เลยก็น่ารักนะคะถ้าเรากดหนึ่งครั้งมันจะบอกว่าตอนนี้เราอยู่ในโหมดอะไรซึ่งตอนนี้ก็คืออยู่ในโหมด ring นะคะทุกคนแต่ถ้าเรากดค้างไว้ปุ๊บ ก็จะเป็นการปิดให้เป็นแบบ silent หรือกดอีกครั้งไว้อีกรอบหนึ่งก็จะเป็นเปิดให้แบบว่ามีเสียงแจ้งเตือนได้นะคะแต่ว่าเราอะสามารถเปลี่ยนตรงปุ่ม action button ตรงนี้ได้น่าจะเห็นรีวิวกันมาเยอะแล้วแต่ว่าฉันอยากทำเพื่อตอบสนองกิเลสความต้องการของฉันที่ฉันดูรีวิวมาเยอะมากเราก็กดที่ setting นะคะ เลื่อนลงมากับคำว่า action button แล้วเราก็เลือกได้ว่าจะเป็นแบบว่าปิดให้เป็นโหมดโฟกัสกลางคืนไหมแบบตอนกลางคืนอะไรอย่างนี้หรือว่า อ๋อ นี่โหเลื่อนเร็วเชียนี่นะคะกล้องกล้องเป็นสิ่งที่น่าสนใจมาก เวลาเราเจอเหตุการณ์ที่เราต้องการงัดกล้องเข้ามาถ่ายแบบเร็วๆ เราก็สามารถกดได้เลยตรงนี้นะคะ หรือว่าไฟฉายอะยามค่ำคืนเป็นคนกลัวความมืด ต่อมานะคะกับ voice memo voice memo ตรงนี้ก็คือยังไงนักข่าว หรือว่าวันนี้แหละฉันจะไปแฉอีนางนี่ เฮ้ยแกว่าไงหรอ แล้วเราก็กดค้างไว้ แล้วหลังจากนั้นมันก็จะอัดเสียงเลย หรือว่านักข่าวเนาะ เวลานักข่าวที่แบบว่ารีบต้องสัมภาษณ์ หรือว่าจะไปถามอาจารย์ อาจารย์คะ เออหนูขอถามนิดนึงนะคะ ยืดอย่างนี้เลย เป็น feel อย่างนี้ หรือว่าจะเป็นแว่นขยาย shortcut ก็คือสามารถเพิ่มได้นะคะทุกคนว่ายังไงเนี่ยจะเพิ่มแอปอะไรเข้าไปก็แล้วแต่เขา กดหนึ่งทีว่าเป็นไร อ่า อยู่ในโหมดกล้องนะคะ กดเข้า ฟลุป Action Button มันอยู่ตรงนี้ใช่ปะเวลาเรากดถ่าย <laughs> แต่กล้อง เรากดเหมือนกล้องถ่ายรูปอะทุกคนมันน่ารักมากแบบเนี้ย เนี่ย คือแปลว่าเขาวางปุ่มดีมาก เป็นปุ่มแบบว่าเวลาเฟรมถือกล้อง compact อะเวลากดถ่ายรูปอะมันก็อยู่ตำแหน่งนี้เลยแบบว่า เฮ้ย มันน่ารัก หรือตอนแรกจริงๆปกติเขาถ่ายตรงนี้ได้เหมือนกันวะ ปกติเขาถ่ายตรงปุ่มนี้ได้เหมือนกัน ปกติปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียงอะก็สามารถแบบถ่ายรูปได้อยู่แล้วแต่ว่าตำแหน่งตรงนี้เฟรมว่ามันเหมาะเจาะกับมือมากเลยที่แบบอย่างเงี้ย ยิ้มหน่อยลูกอย่างเงี้ย เฮ้ยมันน่ารัก ต่อไปนะคะทุกคนก็คือเคสโทรศัพท์อันนี้คือแบบว่าเฮ้ยไม่ใส่ไม่ได้คือเราเป็นพวกไงคะเคสก็เหมือนแบบว่า accessory เป็นพ็อปอย่างหนึ่งให้โทรศัพท์เราเนี่ยมันมีความน่ารักกระตุกกระจิกกระจุกว่าคือพี่ฟิล์มเขาสั่งไปสองเคสนะคะทุกคนมีของ Casetify กับร้านใน ไอ จี ที่ปกติเราก็คือชอบสั่งร้านนี้อยู่แล้วเพราะว่าร้านนี้น่ารักแต่ว่าของ Casetify ยังไม่มาส่งนะคะทุกคนเราก็เลยแบบว่าอดโชว์ในคลิปนี้นะคะดังนั้นเราก็จะมาแกะหนึ่งเคสนะคะที่สั่งมาจากใน ไอ จี นะคะทุกคนไปดูกันว่าคุณพี่ฟิล์มเขาเลือกลายไหนมาค่ะ น่ารักมาก สไตล์เป็นน้องหมานะคะ ก็คือเป็นแบบหวานๆนะคะ แล้วเห็นปะความที่เราอะเลือกสีเป็น white titanium มันก็เลยจะดูแบบละมุนละไมมันจะมีความเป็นผู้หญิงอะสีชมพูก็อ่อนๆแล้วตรงนี้ก็คือสีขาวสวยมากทุกคน นี่คือสิ่งที่เราต้องซื้อนะคะ ทุกคนนั่นก็คือหัวชาร์จนะคะ ทุกคนราคาก็เจ็ดร้อยเก้าสิบบาทแบบนี้ ต้องซื้อค่ะ ไม่ซื้อไม่ได้นะ คืองงเหมือนกันว่าจะแกะโชว์ทำไมนะคะแท้ดา กบซิกซากุซิกุ แล้วความที่มีหัวชาร์จแบบนี้แล้วสิ่งที่ต้องทำนะคะทุกคนนั่นก็คือว่าเราจะแปะตกแต่งหัวชาร์จนี้กัน เพราะว่าของเฟรมอ่ะก็ติดเหมือนกันนะคะทุกคนที่ฟิล์มมาปุ๊บก็ต้องติดจะได้รู้ว่าของใครเป็นของใคร ตึงๆ ทุกคนน่ารักมากโคตรของความน่ารักนะคะ accessory อ่ะพี่ฟิล์มเขาอะไม่ได้ซื้อกิฟตรงกิฟตอกนะคะทุกคนคือพี่ฟิล์มเขายังไม่ติดอะเนาะแต่ว่าในอนาคตก็อาจจะติดแต่ตอนเนี้ยยังไม่มีนะคะทุกคนเพราะอะไรทำไมเออลืมพูดอีกแล้วทุกคนว่าทำไมพี่ฟิล์มเขาถึงไม่ซื้อ เอ็กซ์ เอส เฮ้ย เอ็กซ์ เอส ทำไมพี่ฟิล์มถึงไม่ซื้อ iPhone สิบห้า Pro Max นะคะ จริงๆเคยพูดไปตอนคลิป Unbox iPhone สิบสี่ Pro ของเฟรมอะพี่ฟิล์มเคยใช้ Max มาแล้ว แล้วมันใหญ่เกินไป แล้วเป็น feel ว่ามือก็ไม่ได้ใหญ่ขนาดนั้น แล้วเวลาเอาโทรศัพท์ใส่ในกระเป๋าอย่างเงี้ย คือมันจะเป็นความว่ามันกินพื้นที่เยอะ บางครั้งกระเป๋าพี่ฟิล์มก็เล็กอะไรอย่างเงี้ยทุกคนมันก็เหมือนกับว่าไม่ค่อยสะดวกครั้งนี้นะคะพี่ฟิล์มก็เลยเลือกแบบว่าเป็นเวอร์ชัน Pro ปกติ คือถ้าเป็น Max อะทุกคนต่างก็คือตรงกล้องนะคะ ที่เหมือนกับเขาจะมีซูมระยะคูณห้า แต่ถ้าเป็น Pro ปกติเนี่ยจะมีซูมถึงคูณสามแต่เราก็ไม่เป็นไร เป็น feel ว่าไม่ได้ซีเรียสมาก ทุกวันนี้ก็คือแค่คูณสามก็โอเคแล้ว เพราะว่ารุ่นเก่าของพี่ฟิล์มอะคูณได้ไหม
คูณไม่ได้เลยสัก
<laughs> รุ่น เอ็กซ์ เอส Max ของพี่ฟิล์มคือคูณอะไรไม่ได้เลยอ่ะโอ้โอ้เป็น feel สะเทือนใจอยู่นะ แต่เนี้ยมาคูณสามแล้วก็ถือว่าโอเคแล้วนะคะแล้วเรื่องกล้องอะทุกคนคือเฟรมอาจจะแบบว่าไม่ได้รีวิวละเอียดอะไรมากมายนะคะทุกคนแต่เห็นว่าเขามีการแบบว่าปรับค่า F ได้หน้าชัดหลังเบลอหน้าเบลอหลังชัด คือเราสามารถมาปรับแต่งที่หลังได้ โดยที่ไม่ต้องกดเข้าไปถ่ายโดยใช้โหมด Portrait อะไรอย่างนี้ เราก็สามารถกดด้านบนตรงนี้ค่ะมีคำว่า Portrait ปุ๊บอ่าเห็นไหมทุกคนภาพก็คือจะเป็นยังไงโฟกัสด้านหน้าน้องไดโนเสาร์นะคะทุกคนส่วนด้านหลังเนี่ยก็จะเป็นเบลอๆฟุ้งๆนะคะทุกคนแล้วเราก็สามารถกดตรงนี้ได้ทุกคน edit พอกด edit อ่ะเราสามารถแตะเลือก object ที่อยากจะให้โฟกัสได้นะคะอย่างแตะด้านหลังนึบกลายเป็นหลังชัดหน้าเบลอนะคะปึ๊บเนี่ยคือเราเลือกตำแหน่งที่ต้องการให้กล้องโฟกัสได้เลยอ่ะถ้าแตะตรงนี้ไดโนเสาร์ปุ๊บเราสามารถเลือกค่า F ตรงนี้ได้นะคะทุกคนยิ่งค่า F น้อยด้านหลังก็จะยิ่งเบลอยิ่งฟุ้งนะคะแต่ถ้าค่า F แบบมากๆเนี่ยก็กลายเป็นว่าด้านหลังก็จะเริ่มชัดเสมอกันซึ่งเราก็เลือกได้เลยเห็นปะหุยอันนี้คือสวยมากนะคะ F หนึ่งจุดสี่ คือต่ำสุดนะคะทุกคนสวยมากดีมากนี่เรากดดัน นี่นะคะก็คือได้แล้วรูปแบบ portrait ทั้งที่ตอนแรกเราไม่ได้ถ่าย portrait คือเป็น feel ว่าเวลาเราแบบว่าไปถ่ายรูปแล้วมันเป็นสถานการณ์เร่งรีบอะทุกคนโดยที่เราอะก็ยังไม่ได้แบบว่าเข้าไปเลือกโหมดเอ้ยรูปนี้ต้องการ portrait หรือเปล่าคือตอนนั้นสมองมันอาจจะคิดไม่ทันก็กดกดถ่ายไปก่อนแล้วมา edit ทีหลังได้เขาไม่อยากให้เราพลาดช่วงเวลาเด็ดช่วงเวลาสำคัญอย่างนี้เดี๋ยวต่อไปเราจะมาลองเล่น iOS สิบเจ็ด นะคะก็คือยังไม่ได้ศึกษามากขนาดนั้นยังเป็น feel ว่างงๆว่าจะยังไงดีเดี๋ยวเราลองมาดูด้วยกันเลยนะคะทุกคนก็คือว่าอันนี้เนี่ยเราจะเป็นการตั้ง รูป contact ของเราเป็นรูปโปรไฟล์เวลาโทรไปหาใครอะไรอย่างนี้ เป็น feel ว่าเวลาเราส่ง contact หากันอะ iOS สิบเจ็ด เฮ้ยเราเจอหน้ากันเอาหัวมาจ่อกันเลยซุปดูดวิญญาณกันเข้าไปเลยค่ะ ไอเลือกอีโมจิอีโมจิเอาเป็นตัวอะไรดีหมีโคล่าเหรอ เป็นแบบจุนกยูอย่างงี้ปะอ่ะหมา นี่เราจะยิ้มเองก็ได้อย่างงี้เฮ้เฮ้อย่างเงี้ยอ่าแลบลิ้นเห็นปะเราก็สามารถกดถ่ายได้นะ อย่างเช่นเราจะเอารูปแบบ อ่ะแต่ว่ามันมีรูปให้สำเร็จรูปอะทุกคนเนี้ย
มาละเอาเมื่อกี้แหละกับพริบตา
เนี่ย นี่เลือกสี background ได้
สีชมพู
ชมพูเลือกโทนได้ ชมพูอ่อนแบบนี้นะคะ ก็คือเป็นสไตล์นี้ แล้วหลังจากนั้นเราก็กด เลือกกด continue เป็นรูปตรงกลมๆอ่ะพี่ตรง contact เอาวะ done ฉันชอบจังเลย อยากจะส่งหาเธออ่ะ เราก็กดว่า AirDrop ดิสาว ทางฝั่งนี้ก็คือได้รับรู้เพลงแล้ว เฮ้ โอเค จบ iOS สิบเจ็ด อ่ะ คือยังมีเรื่องฟังก์ชันของสติกเกอร์ที่เราสามารถ add สติกเกอร์ได้ มันไม่ใช่สติกเกอร์แบบส่งใน ไลน์ นะทุกคน คือสติกเกอร์ที่เราทำอ่ะ มันเป็นสติกเกอร์สำหรับส่งแบบ message ในข้อความของ iPhone ซึ่งเราปกติก็คือไง ไม่ใช้นะคะทุกคน นี่กดข้างนี้ นี่นะคะ ก็จะมีขึ้นคำว่า add sticker ปุ๊บ พอกดเข้าไปเนี่ย เราสามารถที่จะ add effect ได้นะคะ ว่าจะเป็นมีแบบว่าขอบหรือว่าเป็นสไตล์แบบว่า เอ้ย เข้มขึ้นมาหน่อย หรืออันนี้จะเป็นดูแบบว่าลูกเล่นนะคะทุกคน อันนี้น่ารักมากเห็นไหมมันจะวิบวับอย่างนี้ งงยังสติกเกอร์กระเป๋า <laughs> กุชชี่ ไม่มีตัวอย่างน่ารักน่ารักอะ่ะ หรือว่า shining นี่เห็นปะลูกเล่นแบบนี้ค่ะ คือการที่เราวิงวับอย่างเงี้ยมันก็จะวิงวับตามเรานะคะ แล้วก็กดโอเค กดสติกเกอร์ นี่ บะเข้าไปให้ นี่ <laughs> ส่งไปแล้วเสียตังค์ไปสามบาท และ iOS สิบเจ็ด นะคะทุกคนสามารถที่จะแบบว่า crop รูปภาพจากการที่เราอะซูมเข้าไปได้เลย อย่างเช่นเราจะ crop ภาพนี้นะคะทุกคน แล้วก็ซูมเข้าไปนี่ ซูมเข้าไปได้เท่านี้ เพราะว่าภาพแตกมากนะคะ แล้วเราก็กด crop ตรงนี้เห็นไหมทุกคน กดปุ๊บเสร็จแล้ว รูปก็คือจะเป็นตามขนาดที่เราอะซูมเข้าไปเมื่อกี้นะคะ ทุกคน feel ว่าเราอยากจะ crop ตรงไหนเราก็แค่ซูมเข้าไป และเห็นบอกว่า iOS สิบเจ็ด นะคะ ทุกคนคือเสียงแจ้งเตือนเปลี่ยนไป เฟรมจะส่งหาคุณพี่ฟิล์ม นี่ อืมเสียงจะมีความเป็น feel แบบทุ้มสะท้อนกล้อง บางคนก็บอกว่าเออไม่ชอบเสียงใหม่เลยแจ้งเตือนแบบว่าไม่คุ้นชินชอบเสียงเก่ามากกว่า แต่เฟรมก็ว่ามันก็น่ารักไปอีกแบบนะ ก็สำหรับคลิปรีวิวแกะกล่อง iPhone สิบห้า Pro นะคะทุกคนก็ประมาณนี้เลยนะคะก็หวังว่าทุกคนเนี่ยจะสนุกเพลิดเพลินกับคลิปนี้กันตัดสินใจกันดูว่าเอออยากได้ไหมแต่จริงๆอะถ้ามี iPhone สิบสี่ Pro อะสำหรับเฟรมอะที่มองอะคือมันไม่น่าต้องเปลี่ยนค่าไปหน่อยเทคโนโลยีมันน่าจะแบบมีอะไรล้ำกว่านี้ก็อดใจรอกันได้แต่ถ้าใครรุ่นเก่าๆแบบคุณพี่ฟิล์มอย่างเงี้ย เอ็กซ์ เอส Max ได้เวลาแล้วเปลี่ยนหน่อยก็ดีก็ถือว่าเป็นการอัปเกรดขึ้นมานะคะก็ถ้าคลิปนี้เนี่ยมีอะไรผิดพลาดประการใดหรือว่าพูดอะไรผิดหรือว่าตรงไหนติดขัดหรือแปลกๆเรียงไทม์ไลน์งงๆก็ต้องขอโทษด้วยนะคะเอาเป็นว่าถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์นะคะอย่าลืมกด subscribe ด้านล่างตรงนี้นะคะทุกคนแล้วก็ไปเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคนสำหรับวันนี้เนี่ยเฟรมขอตัวลาไปก่อนค่ะบ๊ายบาย